สวัสดีที่รักทั้งหลาย เราคือพระพุทธเจ้า และเรามีความสุขมากที่ได้กลับมาแบ่งปัน ปัญญากับมวลมนุษยชาติอีกครั้ง เช่นเคย เรารอคอยโอกาสที่จะพูดในนามของเหล่าอาจารย์ผู้สูงส่ง ที่รักทั้งหลาย มีเหตุการณ์ที่แปลกประหลาด และไม่คาดคิดมากมายเกิดขึ้นในโลกของท่าน แต่น่าเสียดายที่จนถึงตอนนี้ สื่อมวลชนของท่านก็ยังหลีกเลี่ยงที่จะรายงานถึงเหตุการณ์เหล่านี้ พวกเราเหล่าสรรพสัตว์แห่งแสงสว่างรวมถึงเหล่าอาจารย์ผู้สูงส่ง ยังคงนำเสนอความจริงใหม่ๆ ที่ถูกซ่อนไว้จากมนุษยชาติในแต่ละข้อความ ไม่ว่าฝ่ายมืดจะวางแผนอะไร ผลลัพธ์ก็จะมีเพียงหนึ่งเดียว โลกเก่าจะถูกแทนที่ด้วยโลกใหม่ 5D พรหมลิขิตของดาวเคราะห์ที่มีความถี่ต่ำดวงนี้ ถูกกำหนดไว้เมื่อหลายพันปีก่อน ทิศทางอันมืดมิดของผู้ปกครองของท่านนำไปสู่สงครามเท่านั้น ซึ่งผู้หญิงและเด็กผู้บริสุทธิ์ถูกบังคับให้ออกจากร่างกายของพวกเขา หลายครั้งที่โลกของท่านเกือบถูกทำลาย โชคดีที่กองกำลังแห่งแสงสว่างของกาแล็กซี่สามารถป้องกันสถานการณ์ภัยพิบัติเหล่านี้ได้ ชะตากรรมของอารยธรรมมนุษย์ได้เปลี่ยนไป เพราะดวงวิญญาณที่อุทิศชีวิตเพื่อนำแสงสว่างมาสู่ส่วนนี้ของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก หากท่านจำได้ เราเป็นหนึ่งในนั้น ที่ใช้เวลาว่างทุกช่วงเวลาเพื่อเชื่อมต่อกับปัญญาแห่งจิตสำนึกสากล ผ่านการทำสมาธิเงียบๆทุกวัน และปลดปล่อยแสงสว่างลงสู่โลกนี้ เราทุกคนเชื่อมโยงกับแหล่งเดียวกันบนโลกนี้ ท่านมีศาสนาที่แตกต่างกันกว่าพันศาสนา หลังจากที่เราจากโลกนี้ไป ศาสนาพุทธก็ถือกำเนิดขึ้นในส่วนอื่นๆของโลก มนุษย์หลายพันล้านคนปฏิบัติตามคำสอนของมูฮัมหมัดและพระเยซู ในความเป็นจริงแล้ว เราไม่ได้แยกจากกันด้วยศาสนา แม้ว่ามนุษย์จะสวดมนต์ต่างกันในแต่ละส่วนของโลก ความหมายของการสวดมนต์ก็เหมือนกันสำหรับทุกคน คือการสัมผัสถึง การปรากฏและการคุ้มครองจากพระเจ้า เราทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ด้วยพลังที่มองไม่เห็น เวลากำลังจะมาถึง เมื่อมนุษยชาติจะรวมกันเป็นหนึ่ง เพื่อเอาชนะการต่อสู้กับความมืด การปกครองของความชั่วร้ายกำลังจะสิ้นสุดลง โครงสร้างและกลไกการควบคุม ที่เรียกว่าการล้างสมองมวลชน ไม่ทำงานอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากมนุษย์ตั้งคำถามกับการกระทำของพวกเขา และไม่ไว้วางใจพวกเขาอีกต่อไป สภาพอากาศที่ผิดปกติ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ พฤติกรรมที่ผิดปกติของอาณาจักรสัตว์หรือแมลง และอื่นๆ บ่งชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น อย่ากังวลกับสิ่งใด เพียงมุ่งเน้นที่จะอยู่ในช่วงเวลาปัจจุบัน เราเชื่อมั่นอย่างยิ่งในพลังของการทำสมาธิเงียบๆ ซึ่งเปิดตาของเรา และทำให้เราเชื่อมต่อกับปัญญาแห่งจิตสำนึกสากล โปรดจำไว้ว่าเราทุกคนเชื่อมโยงถึงกัน ไม่ว่าสีผิว เชื้อชาติ ความเชื่อทางศาสนา และอื่นๆ ความกลัว ความเศร้า ความโกรธ หรือความสิ้นหวัง เป็นเพียงอารมณ์ด้านลบ ซึ่งถูกนำมาใช้ เพื่อทำให้มนุษยชาติลืมว่าท่านคือแสงสว่าง วันนี้เราต้องการแบ่งปันเกี่ยวกับแมลงปอ พวกมันสามารถรับรู้ถึงอันตราย และสื่อสารกันผ่านจิตสำนึกสากล โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์สื่อสารใดๆ ในนิวยอร์ก เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อฝูงแมลงปอจำนวนมาก บุกชายหาดของวิกตอรีในโรดไอแลนด์ สหรัฐอเมริกา พวกมันกำลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ขณะที่สิ่งมีชีวิตแห่งความมืด พยายามใช้ก๊าซทดลองนี้ที่ไม่มีกลิ่นและมองไม่เห็น เพื่อทดสอบกับแมลงปอในรัฐนิวยอร์ก อย่างที่ท่านสามารถจินตนาการได้ พวกมันใช้การรับรู้ของพวกมันเพื่อหลบหนีจากการถูกทดลองและถูกฆ่า เป็นผลจากการทดลองนั้น มันไม่เกี่ยวกับอะไรกับการอพยพไปยังสถานที่อื่น จำนวนแมลงปอที่บินรวมกันนั้นมากกว่าการอพยพทั่วไปมาก และสิ่งนี้เกิดขึ้นก่อนการอพยพตามฤดูกาลของพวกมัน แผนของฝ่ายมืดคือต้องการทดสอบก๊าซที่มองไม่เห็นและเป็นอันตรายนี้กับแมลงปอก่อน จากนั้นมนุษย์จะเป็นเป้าหมายต่อไป อาวุธที่มีสารที่ไม่มีกลิ่นและข้อมูลที่อธิบายกระบวนการสร้างมันหายไปอย่างน่าอัศจรรย์จากสถานที่ใต้ดิน ดังนั้นการทดลองจึงล้มเหลวในตอนนี้ แอตทาคอมมาดดูแลเรื่องนี้โดยใช้เทคโนโลยีของพวกเขาเพื่อเคลื่อนย้ายและทำลายสารอันตรายอย่างปลอดภัยโดยไม่ทำร้ายใคร เราขอบคุณสำหรับการนำทางจากพระเจ้าสู่นิพพานของเรา และเราหวังว่าทุกคนบนโลกจะได้รับเช่นเดียวกัน โปรดอย่าลืมว่าพวกเราจากมิติที่สูงกว่ากำลังทำงานเพื่อท่าน ขอบคุณท่านทูตแห่งกองกำลังแห่งแสงสว่างของกาแล็กซีสำหรับโอกาสนี้ในการพูดกับมนุษยชาติ แสดงความสำนึกรู้คุณและความรักต่อกัน เรา พระพุทธเจ้า ถ่ายทอดโดยเอรินา เวราเคส ทูตแห่งกองกำลังแห่งแสงสว่างของกาแล็กซี